ที่ไหนมันยิงกันวะ
ติ่มเขียว
เฮ้ยเฮีย
ล็อกสองว่ะ
แม่งกระจอกจังวะ
อ่ะ
เฮ้ย อะไรวะ
โอ้ The best and the best and the best and let the best อ่า
เหี้ยโคตรโง่เลยสามคน
ไอ้สัตว์
ข่วยเอ้ยตาถ่วยพวกคนแก่
ไอ้โถ่ ไอ้สัตว์ กูเอง N A W มึงเชื่อกู
อุ้ย เอ้ยมีคนมีคน
เหี้ยอะไรเย็ดแม่แล้วมาคว่ำตรงนี้สัตว์
ยังรอดอยู่
เออ
แล้วไปเก็บ airdrop อยู่เปล่า
ไม่ใช่เดี๋ยว
ใช่เหรอ
ใช่เหรอกลัวปะเนี่ย
หรือเปล่า
ไหนอะดอก
นี่ไงข้างหน้าเราเนี่ย
ไม่ใช่มันเก็บอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูด่าไปฟันมันไหน
มันเห็นแวบ
กูด่าไปฟันมัน
หลอนนี่ก็ไอ้เหี้ยเฮ้ยระวังบนหัวขวามือนะเว้ยเหี้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลเอ้าทำไมกดไปพูดไม่ได้อะ เฮ้ยข้างหน้ากูข้างหน้ากูหลังกล้องหลังกล้องหลังกล้องเฮ้ยระวัง สองตัวสองตัว บอยระวัง
กูโดนละกูหลบละกูหลบอยู่กูหลบอยู่
เฮ้ยข้างบน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เนี่ยไงกูบอกแล้วไอ้สัตว์
บนน็อกหนึ่ง
สวย หน้ามึงซ้ายมือกินหลังหิน ตรง airdrop หลังหินซ้ายมือ
ข้างบนน็อกใช่ไหม
เออ อยู่ตรงไหนวะบอยเอ้ยบอส
ดูขวาไว้กูดูซ้ายให้ได้กิน
กูดึงกูดึงไอ้บอสมัน
มันมันมันมาดึงเพื่อนตรงหินมั้ง
ที่กูดึงมึงไม่ได้อะมึงเอาข่าวตรงนี้นี่ของเต็มเลย ไอ้ขวาอ้อมมา
ขวา เออขวา เฮ้ยมันโอ้
ตายหมดตายหมดโอ้
โอเคมาหากูเลยปล่อยไอ้เหี้ยบอสนอนไป
ไอ้
หวยเอ้ย
เก้า
คือคือมึงไปนอนอยู่ตรงของอะแล้วกูดึงมึงไม่ได้อะ ไอ้เหี้ยกู
หลบอยู่ไงจะให้นอนไหนอะ
กูเก็บ
อ้าว
อ้าว บอสโบ
ไอ้เหี้ยโดนคุยคอนโบยิงไอ้กิน
เอ้า
คอนโบจากไหนไม่รู้
เอ้าไอ้
จากไหนไม่รู้
เก็บปืนไปหัวแม่งก่อนไอ้สัตว์ยอมไม่ได้ไม่ต้องฆ่าเพื่อนกู
ไอ้เหี้ยจากไหนกูยังไม่รู้เลยไอ้เหี้ยคอนโบไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ย เหี้ยอะไรวะงง
นี่เอ้ยนี่ไง
เอ้า
ไอ้เหี้ยโดนคอนโบยิงหัวแตก เออเจอทีเด็ดคอนโบ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะ
เนี่ยวิ่งมาแล้วมันอยู่บนข้างใน บอสเร็วๆ ไอ้บอส ไอ้บอส
เอาแล้วตะโขบอ่ะ
ตะโขบไม่มี
โอ้โห
ตะโขบกูดอกแล้วอ่ะนั่นไอ้กีนี่สัตว์ กระสุนน่ะกระสุนน่ะ โว้ยเอ้ยยาเยอะด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
ลืม
อยากเล่น เอ ดับเบิลยู กูชอบเสียงแม่งมันดี สองตัวตัวที่สามตัวที่
กูสแปมอยู่กูสแปมอยู่
ขวาขวาตัวนึงเจ็บเจ็บยิงโดน
น้องแล้วตัวขวาน้องหนึ่ง น้องสองพอพอพอเฮ้ยพอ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 กระทะกระทะกระทะ
เฮ้ยกินเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวกระทะกินกระทะตัวเดียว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 
เออเออเออรออยู่รออยู่กูถึงกระทะแล้ว
ออกในควันในควันในควัน
มาแล้วกูมาแล้ว มาแล้วกินกูมาแล้วกิน
ปาสมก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 อย่าเพิ่งบอยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปาสมกก่อนปาสมกปาสมก
ซ้ายซ้ายซ้าย รออยู่รออยู่
ปาสมกปาสมกปาสมกแล้ว
อยู่นอกหมอบอยู่นอกหมอบ
เออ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 กูปาสมกอยู่
ไปแล้วไปแล้ว
เอาดิบอยบอยสวย
ไม่ไม่เห็นเฉย
ไอสัตว์ดูมันยิงกูเกือบตายอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เออ
มิสเตอร์ มิสเตอร์อะไรนี่ เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยเฮ้ยใครยิงกูวะ
อ้าว
ใครวะไอ้เหี้ยเกย์ไอ้สัตว์ ไอ้เกย์ไอ้เหี้ยเว้ย ไอ้สัตว์เอ้ย เอ้ย แม่งฆ่ามึงไอ้สัตว์ คุณมาร์ทเลนเจอร์ด้วยนะครับผมสำหรับ subscribe นะอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ เอาชุบดิเหี้ยมึงอยากให้กูหายใจจนนาทีสุดท้าย
คือ คือชูไม่ได้
ของไอ้กินสัตว์เอ้ย มันโหดด้วยไอ้เหี้ยหลังๆกูว่าแม่งนูบมากเลย
เออ กูก็กูก็ชอบเอ้ยเอาลูกซองแฝดมา ของกู ไอสัตว์
อะไรไอ้สัตว์มึงมีลูกซองอยู่แล้วไอ้สัตว์
มีเฮียอะไรไม่มีเนี่ยเพิ่งเก็บเนี่ย
บ้านรถมีคน
ไอเฮียบอย
แล้วเมื่อกี้มึง drop อะไรอ่ะเมื่อกี้มึง drop อะไรอ่ะ
กูดอบไอเอ็กเคเอสมึงจะยิงกูไอเฮียไปไกลต้นตีนเลยนะไอสัตว์
คูณสี่เนี่ยเมื่อกี้มึงเก็บคูณสี่อ่ะ
ไอเฮียมึงจะทำเฮียอะไรกับกูจังเลย
คูณสี่ไอ้กูเฮ้ย
มึงยิงกู
เมื่อกี้ไอ้กินไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งหันมาเห็นไอ้สัตว์เฮ้ย ไอ้เหี้ย
มึงจะยิงกูไอ้สัตว์
ไปยีแล้วไปยีเอามึงเอาคอซองแฝดไปกู drop กู drop กูไม่เอากูไม่เอา
มึงดอกมาก่อนเอาเอาดอกก่อนดอกก่อน
เก็บได้ปะ
มึงทำเฮียอะไร มึงทำเฮียอะไร
พูดเก็บดิไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ต้องเล่นนะเอามาเนี่ย
เฮ้ย บอย
เออ
กูขอโทษนะเพื่อน
ตัวนี้มีที่เก็บเสียงอะ
อะไรวะ
กูขอโทษกูขอโทษ
เสียงอีหยังก่อ
กูกู
มียาเยอะป่ะกิน
มีมีมี
แบ่งกูบ้างดิ
ได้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 ถ่ายโทษนะถ่ายโทษไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยบอย
มึงมียาเยอะอ่ะไอสัตว์มึงใช้บ้างดิ
เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนกูไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงโดนกู
เฮ้ยเฮ้ยใครวะ
เฮ้ยมึงดึงกูหน่อยดึงกูหน่อยเพื่อน
ออกไปโลไปโล
เฮ้ยมึงจะโดนศพสิมึงดึงกูก่อนไอ้เหี้ยกูเดนเต้นะไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูล้ม กูล้มอีกไม่ได้แล้วด้วยกูตายแล้วเว้ย
ไอ้สัตว์กูเดนเต้ด้วยไอ้เหี้ย เว
กูล้มอีกไม่ได้แล้วนะ
้ย
ยาปะ
หมดแล้วเดวิลไม่คายกู
มีแล้วมีแล้วยามี ลองถามดูเฉยให้มึงปั๊ม
เอาเอาที่ที่เก็บเสียง
เออ ไม่ใช่ เท่ จะเอากูเหรอระยะเนี้ย
อ้าวโอเลกิมาดิลูกซองมึงลูกซองปะล่ะมาดิ
มาดิ มาดิไอสัตว์แป๊บนึง reload ก่อน
สัตว์มึงลูกซองดิมึงลูกซองดิ
ไอ้เหี้ยลูกซองนี่กูใช้ปืนอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
มาดิมึงมายืนตัวเต็มดิมึงมายืนตัวเต็มดิมาดิมา
เอ็ม ทำอะไรอยู่อะมาดิ
มาดิ
มาดิเอาดินะโอ้โห
ไงอ่ะกูมีห้านัดอ่ะ
ถ้าบอกว่าโคตรเท่ก็เรื่องมึงเนี่ยไอ้เหี้ยมาดิ
ไงอ่ะ ไงอ่ะกูมีห้านัดไอ้สัตว์
มึงจะเอาอีกปะล่ะมึงจะเอาอีกปะล่ะ
มาดิมาอีกคนละแม็กเดี๋ยวมา
มา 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 อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
วิสัตว์เอ้ย
เห็นไหมลูกซองมึงไม่กระจอก
เอาดิเอาดิไอ้สัตว์
เอาปะล่ะ
โอ้ย
เอาอีกปะล่ะ
โอ้ยเย้ เมื่อวานเลยสัตว์
ไหน ไหน
ไปดูเมื่อวานเลย
ชายพร้อมกันหรือเปล่าสี่ตัว อ่า
พร้อมดิก็กูจะถึงไง
ไม่อะก็จบจบจบจะจบจบ
แต่แม็กเดียวไงแต่ไม่แต่แม็กเดียวไงแต่แม็กเดียวไง
จบจบไม่พูดไม่คุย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 
โอ้ยลูกซองมึงมันกระโปงเก็บสีไม่ได้สัตว์
จบ จบจบจบลูกซองกูดีกว่ามึงอะเมื่อกี้ช็อตยิงมึงเกือบตายอะ
มึงมามึงมาใหม่สัตว์มึงมาใหม่มึงออกมาไอสัตว์มาไอสัตว์มา
มึงจะเอาอีกใช่ไหม <laughs> มาเลยไอ้เหี้ยมา
แม่มาเดสัตว์คุยอะไรอ่ะ คุยอะไรอ่ะมาดิ
แป๊บหนึ่งไอ้สัสคุยอะคุยแป๊บหนึ่งกูเติมสวยก็โอ๊ยไอ้เหี้ยหัวกูหัวกูหัวกู
มาดิเอาดิสัตว์เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิกระสุนกูหมดแล้วกระสุนกูหมดแล้วไอ้สัตว์เอ้ยไอ้สัตว์
<laughs> เปอร์เซ็นต์ลดไม่ได้หมวกเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้เปอร์เซ็นต์กูก็ลดเมื่อกี้มึงยิงหัวกูอ่ะ ไอ้เหี้ยเหลือเก้าสิบสี่เปอร์ของมึงเหลือกี่เปอร์
วงบีบแล้วนะ
ของกูเหลือหนึ่งร้อย หายหายหายไปหายไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห เออของกูหายไปยี่สิบหกแล้วของมึงแรงกว่างั้นนะ มันแรงกว่าอยู่แล้วของรู้เรื่อง
จริงแล้ว
ในบ้าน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  เปิดประตูหน้าบ้านออกมา สองตัวสองตัวบอยสองตัวระวังระวัง
เออเออ หน้าต่างขวากิน
น็อกหนึ่ง
ลองขวาเลย
น็อกสองเฮ้ยน็อกน็อกสองปะวะไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
ขวาแจมแล้วขวาแจมแล้วขวาแจมแล้ว
เจอ น็อกสองบอยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ห้องห้องในสุดกิน
ตาย
ดาวดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่งกินขวาขวาซ้ายซ้ายกิน
ตายหมดตายหมดตายหมด
สวยสวย ดึงกูดึงกูอ่าห้องหน้าเรานะ
เดี๋ยวหลบมานี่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 
กูตายแล้วแหละ
เคยไหม
โอ้โหดูเลือดกู
เคยที่จะจำได้ เดี๋ยวหลุดขอบวงอะนะ
ไม่รู้ดิ
ดรอปแล้วดรอปแล้วหลุดขอบวงไปแล้ว
เออ ขอบวงอ่ะน่ะ เฮ้ยรถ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  เฮ้ย
อืม
โอ้จบ What the fuck What the fuck Ezqelusia
ไอ้เหี้ย ไอ้สัส เฮ้ย <laughs> ไม่พูดอย่างเงี้ย โอ้ย มีปัญหาเนี่ยโอ้โหพูดซะกูเกือบตกเก้าอี้เลยเฮีย
เฮ้ยมีคน
สะดุ้งเฮือกเลย
มีคนลงไปกินอ่ะคนหนึ่ง ข้างเลย
เรียนถึงเช้าทุกวันเลยหรอ
เลน
เอารถแล้วมันเอารถแล้ว
ก๊าก
เรน เรนถึงเช้าทุกวันเลยเหรอครับ เรน ไอสัตว์ ไอเชี่ยมันขึ้นรถอีกแล้ว
หรือลูกซองอ่ะ
น็อกสอง
ดรอปว่ะ ไม่กูดรอป
น็อกสามอ้าโดนอะไรตายช่วยด้วยช่วยด้วยอ้า อ้าช่วยด้วยช่วยด้วยอ้าเจ็บกันนั่นกัน เอ้ย
วิ่งเข้าไปในรถแล้ว
อ้าโดนอะไรตายอ้า อ้า อ้าวคุยไอ้กูล้มเฮ้ยช่วยกูด้วยไอ้ยิงมันยิงมันเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เข้ามายิงมันเข้ามายิงมันวิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็วมาช่วยเพื่อนอยู่หลังรถอ้า
มันมีปืนนะ
ไม่มีไม่มี มันล้มสามตัว
แล้วก็ลุมต่อยลุมก็ลุมต่อยได้
เฮ้ยมีตัวหนึ่งมีปืนตัวหนึ่งเข้าไปยิงมัน
ได้ต่อยอยู่ดิต่อย
เฮ้ยช่วยหน่อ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 ย เออ
มันอยู่ในบ้านอยู่ในรถเห็นหน้าต่างตรงขวาหน้าต่างตรงขวา
เดี๋ยวยิงให้ เดี๋ยวยิงให้
เอ้ยระเบียงเว้ยอยู่ตรงระเบียง เดี๋ยวกูลองไฟไปเดี๋ยวโฮ่ไปหามันก่อน เผื่อมันจะน็อกหนึ่ง เฮ้ยละละหน้ากูตัวนึง ในบ้านเจ็บมาก ข้างบนอีกตัวหนึ่ง น้องหนึ่งแล้วน้องหนึ่งแล้ว
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ยัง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 บ้านหน้านี่ตัวหนึ่ง
มาก
ไอ้สัตว์ น็อกสอง
ดึงเพื่อน แล้วดึงเพื่อนอยู่ในระเบียง
ได้ ได้เด
โดนโดนโดนตัว
เฮ้ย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 
คาโก้คาโก้
ตายน็อกสอง เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เดี๋ยวใครมันยิงกับกูวะ
อยู่ตรงไหน
บนระเบียงชั้นสาม เหลือนัดเดียว เจ็บมาก จะล็อกประตูให้ ไม่ล็อกล็อกประตูไม่ได้นะ
ระเบียงตัวท้าย ดูมุมมันไปนึง อยู่ตรงบันไดลงมาละ ตายหมด I come from Alien
เฮ้ยมีคนม็อบ
ไอ้สัตว์ใครมองมาเนี่ย เฮีย
ข้างบนข้างบนมีอีกมีอีกเดี๋ยวปาเบิด ลงมาลงมาลงมา หมดแล้วเหรอ
เลยตัวเฮ้ยหวาบอยกูติดมึงอะ
ติดดีอยู่ตั้งไกล
ติดใครวะ เดี๋ยวกูเบิ่งหน้าแม่งให้
ติดศพมัน
อ่าเรียบร้อย เอ้ย I'm come from alien you know alien เอ
วาร์ปศพเชี่ยเนี่ย จะออกไปวะ
เออเออติด
วาร์ปศพอ่ะ
alien
เจ็บ
เอาเจอละ เฮ้ยกูกดซูมไม่ได้
น็อกน็อกมาน็อก
ได้เลยถนัดเลยเรื่องเนี้ย ขอบใจ
เฮ้ยมองไปตัว
เฮ้ยเอามาไปตัวให้นะ เรียบเลยว่าแก ว่าแก
ถนัดมากเรื่องนี้มากเลย
ว่าแก โคตรนูบ เฮ้ยมันมันมันเรียกมาแล้วมาแล้วซ้ายซ้ายซ้ายบอสซ้ายซ้ายมันเรียกมาแล้ว มันเรียกมาแล้วเรียกมาแล้ว
ได้ยินเสียงอะ ล่างเหรอข้างล่างเหรอ
เออข้างล่างข้างล่าง รอวงบีบอะเราต้องรอวงบีบแล้วค่อยไป
เห็นแล้ว
โคตรหนู
เฮ้ยหลัง เก็บแล้ว
สามต่อสี่ไป
ไม่มีใครดูแลเลยอ่ะ
ใครยิงกูวะเมื่อกี้
น่าคือตัวหนึ่ง กำลังวิ่งอยู่ แล้วมันก็กำลัง
เออ
เดี๋ยวใครยิงกูวะ
จะหมอบ มันหมอบแล้วมันก็ตาย น็อกแล้วหนึ่งตัว ตาย เหลือข้างหน้าเราอีกสองตัว ใจเย็นๆนะ
นอนนอนอยู่นอนอยู่เห็นแล้ว
แล้วมันก็ตาย ตายสุดท้ายอยู่ไหนไม่รู้
นั่นไหนแล้วแล้วหน้าเรา
ตาย ตาย เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวช่วยกูด้วย คาดเนิบ <laughs>
โคตรปวดหัว
ฉากนั้นต้องแพ้แล้วจริงๆอ่ะ ไปชนะวินโคเฉยเลย
ลงมาแล้วข้างหน้าตัวนึง
เห็นแล้วเห็นแล้ว แม่งไม่รอดหรอกแม่งนูบ
โดนลูกดอกไปตัวเลย
โอ้แม่งโคตรนูบเลยเฮีย เบิ่งหน้าแม่งเบิ่ง เบิ่งหน้าแม่ง มาละหน้ากูใกล้ๆ อยากตายแล้ววะเฮีย โอ้ไม่กล้าวัดกับกูอีกโคตรนูบ
ลูกโดนลูกดอกไปตัวเลยมีสไนตัวนึงระวัง
เอาสไนอยู่
มันถอยมันถอย น็อกหนึ่งโคตรนูบเลยเฮีย
สไนสไนลองสไน
ชวนด้วยชวนได้อ๋อดาบเขาชวนได้เอ้า
เรียบร้อยเก็บอ้าวจริงจัง
เอ้เอ้เอ้
ไม่จะให้จะให้พะโลโชว์สเต็ปปาระเบิด
โอ้ ขับมันมันตั้งนาน
พะโลระเบิดโชว์ไม่ไม่ดูสเต็ปพะโลเลยบอส
เดี๋ยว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  เยโด
ไหนอะ
ไหน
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 ไหนโชว์กูดิ
มันไม่กลับมามีลูกเดียวหมดแล้วอะ
เอากูมีอีกอ่ะกูให้เอาไม่มีว่ะ
ผลลัพธ์เท่ากับศูนย์ป่ะ
มีปะมีปะมีรู้ปะมีรู้ปะ
<laughs>
ไม่มี
เราไปบอสปาเลย อ๋อ โอ้ระเบิดพอดีรถไอ้เหี้ยไปเถอะ
เรียบร้อย